หนึ่งเดือนเต็มแล้วค่ะสำหรับสงครามอิสราเอลกาซาและยังไร้แนวโน้มว่าจะมีข้อยุติและยังคุยกันไม่ได้นะคะเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงท่ามกลางความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะและก็ได้เห็นความพยายามเดินหน้าทางการทูตโดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ตกเป็นเป้าของการโจมตีในสงครามอิสราเอลฮามาส บุรุษพยาบาลคนนี้เล่าว่ารถพยาบาลฉุกเฉินที่มีคนไข้อยู่ในรถ สิบเอ็ด คน ซึ่งชีวิตอยู่ระหว่างความเป็นความตายต้องถูกกระทบอย่างหนักเพราะว่าขบวนรถตกเป็นเป้าของการโจมตีทางอากาศขณะที่ออกจากโรงพยาบาลอัลชิฟาที่กาซาซิตี้เพื่อมุ่งหน้าไปทางใต้ของกาซา เจ้าหน้าที่ของฮามาสระบุว่าจนถึงขณะนี้มีคนในกาซาเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น คน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนเสียชีวิตในเวสต์แบงก์หลังจากฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมมีรายงานคนเสียชีวิตไป หนึ่งพันสี่ร้อย คนในอิสราเอลและกว่า สองร้อยสี่สิบ คนถูกจับเป็นตัวประกัน ภาพมุมสูงจากโดรนที่เห็นนี้ก็แสดงให้เห็นความเสียหายที่อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่เมืองเดอีอัลบาลากองทัพอิสราเอลระบุว่าเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลโจมตีเป้าหมายที่เป็นกลุ่มฮามาสไป สี่ร้อยห้าสิบ จุด และกองทัพยึดพื้นที่ของกลุ่มติดอาวุธกลุ่มติดอาวุธได้เพิ่มในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา บริเวณศูนย์รักษาพยาบาลในกาซาและคนเสียชีวิตไปหลายสิบคน ตลอดคืนที่ผ่านมามีการโจมตีกาซาอย่างต่อเนื่องทั้งทางอากาศทางบกและทางทะเล ผู้สื่อข่าวของรอยเตอร์รายงานว่าเป็นคืนที่มีการโจมตีอย่างหนักมากที่สุดคืนหนึ่งในรอบ หนึ่งเดือนค่ะ องค์การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของ ยู เอ็น และกลุ่มอื่นๆ ต่างประสานเสียงและออกแถลงการณ์เรียกร้องให้หยุดยิงทันทีเพื่อมนุษยธรรม
We are heading, as you know, to uh, Israel, and I'm going with a very
ช่วง สองสามวันที่ผ่านมาแอนโทนี บลิงเคน
simple and clear message on behalf of the President of the United States and on behalf of the American people.
รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ เดินทางไปตะวันออกกลาง ค่ะ
And that is that the United States
จุดหมายหลักก็คืออิสราเอลและได้
has Israel's back.
พบกับผู้นำ
We have the back of the Israeli people.
ชาติอาหรับ
We have their back today.
หลายๆประเทศเพื่อพยายามหาทางออก
We'll have it tomorrow.
และส่งสารจากประธานาธิบดีไบเดนเรื่องหยุดยิงเพื่อเว้นวรรคการสู้รบ เป็นการเดินทางอย่างรวดเร็วในเวลาอันจำกัดนะคะสำหรับรัฐมนตรีบลิงเคนค่ะจุดหมายแรกก็คือเดินทางไปอิสราเอลพบกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะคะซึ่งท่าทีของผู้นำอิสราเอลก็แข็งกร้าวอย่างมากระบุยืนยันว่าจะไม่มีการหยุดยิงบลิงเคนเดินทางต่อไปยังจุดหมายอื่นๆนะคะก็คือไป จอร์แดน และไปไซปรัส จากนั้นเดินทางต่อไปยังเวสต์แบงก์และไปที่อิรักนะคะ ซึ่งไม่ได้ประกาศล่วงหน้ารวมถึงไปที่ตุรกี ที่น่าจับตามองอย่างมากก็คือการเดินทางไปจอร์แดนค่ะ ได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติอาหรับหลายๆประเทศและได้หารือกัน ซึ่งจุดยืนก็เห็นได้ชัดนะคะว่าแตกต่างกันเมื่อสหรัฐยืนยันว่า ไม่ต้องมีการหยุดยิง ขณะที่ชาติอาหรับยืนยันว่าจะต้องเร่งหยุดยิง และที่สำคัญในครั้งนี้ได้พบกับผู้นำของปาเลสไตน์ที่เขตเวสต์แบงก์ด้วย แต่ก็ยังยิ่งเห็นได้ชัดนะคะว่าความต่างเกิดขึ้นอย่างมากระหว่างผู้นำระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและทางปาเลสไตน์ค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปเยือนหลายๆประเทศอาหรับเท่ากับเป็นการบททดสอบบทบาทของสหรัฐในเชิงการทูตในตะวันออกกลาง ท่ามกลางสงครามอิสราเอลฮามาสค่ะ โดยการเดินทางของบลิงเคนไปโลกอาหรับในครั้งนี้ เป็นครั้งที่สองในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ
We come together here today
โดยในการเดินทางไปที่จอร์แดนนะคะ ได้ พบกับรัฐมนตรี
sharing the same fundamental interest and objective:
ต่างประเทศของกาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย
end this conflict in a way that
อียิปต์ และจอร์แดน
ensures
และสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์
lasting peace and security in the region.
ซึ่งบลิงเคนก็ยืนยัน ชัดเจนว่าไม่สนับสนุนการ
Do just that.
หยุดยิง
Each day,
และ
more than a hundred trucks are moving to Rafah,
ระบุเรื่องนี้ในการแถลงข่าวร่วมกัน
up from zero just a little over a week ago. It's our view that uh, a ceasefire now, Hamas in place, able to regroup and repeat what it did on October seventh.
To deal with the
ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์
consequences, the humanitarian consequences of this
สวนกลับว่าการหยุดยิง
conflict.
เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นก่อน
Uh, and we believe that dealing with the various uh, components of the ceasefire is imperative to deal with the consequences, the humanitarian consequences of this uh, conflict. Uh, and we believe that uh, dealing with the various uh, components of this crisis uh, should be dealt with uh, as well in an appropriate manner. But
ท่าทีของสหรัฐแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าไบเดนผู้นำสหรัฐ จะไปเยือนอิสราเอลว่าควรจะต้องมีการหยุดยิง แต่บลิงเคนก็สื่อสารออกมาว่ายังไม่ควรมีการหยุดยิงหลังจากพบกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู ในเชิงการทูตสหรัฐพยายามที่จะคุยกับหลายๆฝ่ายค่ะ หลังจากตั้งวงคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาหรับที่จอร์แดน บลิงเคนก็ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์อับดุลลาด้วยนะคะ และบลิงเคนได้พบกับมามุดอับบาส ประธานาธิบดีปาเลสไตน์ที่เขตเวสต์แบงก์ อับบาสเรียกร้องว่าต้องหยุดยิงทันที การพูดคุยกันเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้ นั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีความเห็นต่างอย่างมากระหว่างสหรัฐและปาเลสไตน์ อีกด้านหนึ่งรัฐ ได้พบกับนายกรัฐมนตรีอิรักด้วยก็คือโมฮัมหมัดอัลซูดานี โดยหารือกันเรื่องบทบาทสหรัฐในภูมิภาคและเรื่องกาซาและความร่วมมือที่ น่าจะเกิดขึ้นได้กับอิรักเพื่อไม่ให้สงครามขยายออกไป และบลิงเคนได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีฮากันฟรีดานที่กรุงอังการาเพื่อหารือเรื่องกาซา หลังจากมีกลุ่มสนับสนุนปาเลสไตน์จำนวนมากประท้วงนอกฐานทัพสหรัฐที่มีทหารอเมริกันประจำการอยู่ทางใต้ของตุรกีค่ะ น่าสนใจถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำโลกอาหรับโดยเฉพาะท่าทีของผู้นำอิรักและอิหร่านนะคะหลังจากที่ผู้นำอิรักนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกับแอนโทนีบลิงเคนก็ได้เดินทางไปเยือนอิหร่านและได้พบกับผู้นำอิหร่านด้วย
لذا ما هر گونه اقدامی که در سطح کشورهای اسلامی و در سطح کشورهای منطقه و در سطح بین‌الملل در مورد بازدارندگی رژیم صهیونیستی و هیئت حاکمه امریکا از برای قتل و کشتار مردم بیگناه و مردم مظلوم و مقتدر غزه انجام بشه، از هر گونه همکاری حمایت می‌کنیم.
لم تكن وليدة تاريخ سبعة تشرين أول في هذا العام، وإنما جاءت نتيجة السياسات الإجرامية لسلطات الاحتلال ضد شعبنا في فلسطين من قتل وتهجير وسياسات استيطان وتجاوزات على المسجد الأقصى.
เป็นการพบกันและการแถลงข่าวร่วมกันที่
حامیان رژیم و بعضی از
น่าจะมีนัย ยะสำคัญอย่างมากนะคะ สำหรับผู้นำ
افراد خود رژیم غاصب
อิรักและอิหร่าน
یاوه‌گویی‌هایی را
ก่อนหน้านั้นค่ะผู้นำ สูงสุดอิหร่านอายาโตลเลาะห์อาลีคามาเนอีพบกับอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำกลุ่มฮามาส
دو سه روز کردن. نؤكد للعدو ومن يقف من ورائه أن محاولاتكم البائسة للتغطية على فشلكم.
ที่กรุงเตหะราน สื่ออิหร่านรายงานว่าฮานิเย่ซึ่งอาศัยอยู่ที่กาตาร์และตุรกีตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ได้เล่าให้ฟัง โดยได้เล่ากับคามาเนอีให้รับทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดที่ฉนวนกาซา และระบุถึงการก่ออาชญากรรมของคนยิวในกาซารวมถึงสถานการณ์ในเขตเวสต์แบงก์ สื่อทัสนิมของอิหร่านไม่ได้ระบุว่าพบกันที่ใดแต่รายงานว่าคามาเนอีย้ำนโยบายของอิหร่านที่จะสนับสนุนกองกำลังต่อต้านของปาเลสไตน์ก็คือหมายถึงกลุ่มฮามาสให้ยืนหยัดต่อสู้กับผู้ยึดครองชาวยิวก็คือกองกำลังอิสราเอลนะคะ จนถึงขณะนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนของสงครามอิสราเอลฮามาส ไร้ข้อตกลงไร้ข้อตกลงไร้การหยุดยิงและดูเหมือนจะยิ่งเต็มไปด้วยความเห็นต่างระหว่างสองฝ่ายก็คือฝ่ายตะวันตก สหรัฐพันธมิตรของอิสราเอลและฝ่ายฮามาสพร้อมด้วยพันธมิตรในอาหรับที่ออกมายืนยันว่าจะต้องหยุดยิงทันที อีกด้านกองทัพสหรัฐประกาศว่าเรือดำน้ำติดขีปนาวุธได้ไปถึงตะวันออกกลางแล้ว ซึ่งเท่ากับการส่งสารป้องปรามไปยังระดับภูมิภาค เพื่อไม่ให้สงครามขยายตัวออกไปค่ะ